อ๋ออาอีอัมพรให้ของดีมาเลยเนาะ
เออ ใช่
ตอนใหม่ๆนะแกะไม่ได้นะไม่ได้ไม่แกะเลยแต่ตอนนี้ก็จะแกะแต่ละทีก็โอ้โหกลัวฟันจริงหลุดออกมาด้วย
อ๋อ
คือมันแน่นมาก
อันนี้คู่พี่บาท อันนี้คู่อะไรนะคู่อะไรนะ
คู่ฮาคู่ฮาค่า
โอ้
คู่ฮา
บุกคู่บุกคู่ลุย
แอดเกิดวันอะไรอ่ะ
วันนี้ อะ
แอดเกิดวันอะไร
วันนี้เราเกิดวันศุกร์
แล้วไม่ได้
แล้ว
ดาด้าเกิดวันพฤหัส
พฤหัสเห็นไหมพฤหัสศุกร์ติดกันด้วยนะคะค่ะ
ติดกันอีก
พฤหัสแล้วก็ศุกร์
ก็ ถอดเสื้อ8 นาทีก็ยังมาไม่
อืม
เอาขายของขายของ
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะเสื้อตอนนี้เราปรับเปลี่ยนโปรใหม่เหลืออยู่เพียง299จากที่เราแจ้งไป279เนาะตอนนี้เหลืออยู่เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเนื้อผ้าดีมากเลยใส่แล้วเย็นสบายมากนะคะใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่ไปไหนอีก
ใส่ไปทำงานก็ได้
ใส่ไปไหนอีก
ใส่
ใส่นอนเว้นแล้วอย่าไอ้ปัสบดา
ใส่นอนเว้นก็ได้
ใส่ตอน
ใส่ไปตลาดนัดไง
ใส่ไปตลาดนัดก็ได้นะคะ FC
เออ
อุ้ยสงกรานต์เดือนหน้าจะถึงแล้ว
เออ
อ๋อใส่ไปสงกรานต์
ใส่เล่นเล่นน้ำสงกรานต์ได้นะคะตัวละ299ได้99 บาทเนาะนะอ่ะทีนี้โปร
โล
ซีโป
ประจำเดือนมีนา
ซีโปเอาจำได้บ่เอาบาดนี้เอา
จำไม่ได้
จำโปรไม่ได้ นะคะโปรแรกมีครีม1เซรั่ม1กันแดด1ราคา 1800
18 1800
โปรที่สอง
ฝากด้วยนะคะ รักใครชอบใครก็สั่งผ่านช่องนั้นนะคะ
เดี๋ยวโปรที่สองโปรที่สอง
โปรที่สอง
ดูปากเรียบ
มีซีโปมาเลย
กาแฟ
กาแฟ
2โกโก้
หนึ่ง
1 8 5 9นะคะ
<laughs> มีผู้กำกับอยู่ข้างหลัง
โปรที่สามโปรที่สาม
เอาโปรที่สามเอามีผู้กำกับอยู่ข้างๆเอา
โปรที่สามโปรที่สามโปรที่สามมาแล้วดิ
คนที่สาม นี่ไง
เออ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 ดูเลย
โปรที่สาม
เอออาจารย์ตะวันมาละ
โปรที่สามคอลลาเจนสอง
อ่า
อ้าวโกโก้ก่อนโกโก้มาแล้วบนหนัง
คอลลาเจนสอง
อ้าว
อ่า
โกโก้หนึ่ง
โกโก้หนึ่ง 900
เอ๊
เย้ นะแล้วโปรที่สี่สบู่
สบู่
สบู่
10 ก้อน
10 ก้อน
ราคา
ราคา
6,500
5 0
เอ๊
เย้
6,500วัน มาดามขาย6,500แล้วนะ เออครูมาดามขาย6,500 นะ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์อะไรคะเบอร์โทร
7 9 4 7 5 2
092-794-526 นะคะ
0 9 2 7
947526 นะคะก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยได้อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่อง YouTube ทุกช่องที่อยู่ที่วังปู่เนาะรักใครชอบใครคู่หูคู่หาคู่นะคะก็ฝากด้วยนะคะ FC เนาะนะคะ
ฝากคู่บุกคู่ลุยด้วยนะคะ FC
นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านวันนี้เราป้าดามีเรื่องมาแฉนิดหนึ่ง
บุกได้ทุกที่
แล้ว
แฉตัวเอง
แชร์ด้วยเหรอ
แฉตัวเองนะ คือแอดแอนนั่งใกล้นี่แอดแอนก็เสียวเสียวสันหลังวะเหมือนกันนะเนี่ย
พวกเจ้าจะแชร์ยังพวกเจ้ามีเรื่องยังสิเว้าสู่ FC ฟังเอา
นะจริง
ถ้าได้ครบ 8 นาที
จริงนะอันนี้นี่กลัวมากเลยนี่นั่งใกล้ป้าดานี่กลัวมากเลย
กลัวเรื่องอะไร
กลัวป้าดาจีบ
อ๋อ
เพราะว่าป้าดาเคยมีประวัติของการชอบผู้หญิง เราก็รู้ว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งป้าดาจะตรงเสน่ห์ฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ากางเกงในหลังบ้านหายหรือเปล่าเนี่ยค่อย
อืม
เอ๊
อันนี้
มีจุดนัดพบอยู่บ่หือ
เออ
เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นเออ
อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เปิดเผย
เออ
พูดตามความเป็นจริง
อืม
เออ
ตอนแรกตอนเป็นสาวก็ชอบผู้ชาย
เออ
แต่ว่า ตอนมาอยู่กับลุง
เฮ้ย
ทำไมเปลี่ยนไป
เฮ้ย
เอ้า
ไม่รักผู้ชาย
ไว้
แต่มารักผู้หญิง
เออ
ไว้ เฮ้ย
แล้วตอนนี้ใครจีบไม่ได้แล้วไม่ได้จีบ
แอบม
เฮ้ยโอ้ย
ใคร
องใครอยู่เนาะ
จอง
แอบมองใครอยู่เนาะ
แต่ไม่ได้ชอบคนสวยนะ
อุ้ย
อ้าวพี่แอนถึกเป็นสเปคแล้วพี่แอนถึกสเปคแล้วบาทที่นี่
คนสวยไม่ชอบนะ
โอ้ผู้ให้ก็พี่แอนได้มีสิทธิ์
ชอบคนแก่นะ
อ๋อรอดแล้วเหรอ
ฉันยังไม่แก่ฉัน
รอดแล้วคนสวย
แล้ว อันนี้ชอบจริงนะ นี่จะเล่าให้ฟังนะ
เออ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 
เอาเราละมาเรา
ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยคุยกัน
เออ
มันรู้สึกยังไงเอามันรู้สึกเนี่ย
แต่ว่าเขาคอมเมนต์มาว่าอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้จีบนะเขาแค่บอกว่า
อืม
อืม
สวัสดีครับป้าดา
อืม
อืม
แล้วแม่ดาไปหลงรักเขาได้ตอนไหน
นา
นั
น่
นแอบรักใครวะเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยพูดคุยแค่คอมเมนต์มา
สวัสดีค่ะตาชาญ
รักแบบจน
เออ
ตาชาญมา
เคย สวัสดีค่ะตาซานเคยแม่ดาก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเราผิดปกติ เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ
เออ
อืม
ว่าฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง
อืม
เฮ้ย
อืม
กลัวค่ะกลัว
แล้ว
ยิงก็บอกชอบสวยสวย
มันรักเหมือนวัยรุ่นที่รักแรกพบน่ะนะ
โอ
รู้สึก14อีกค้รั้งเหรอ
ฮะ
รู้สึก14
14ยังไง
รู้สึกเป็นเด็กวัยรุ่น
รู้
14 15เนี่ยแบบว่าเห็นไหม
เออ
เออ
เวลารักแรกพบน่ะที่เขารักน่ะ
โอ้
เออ
เขาถึงกับน้ำตาไหลเลยนะ
เออ
เฮ้ย
เออ
อุ้ยเขาบอกว่า
บัดนี้เขาเจ้าก็จะบอกว่าเสียใจด้วยน้องมีผัวแล้วคือก่อน
ไม่คือรักไม่ได้รักอยาก
ไม่ได้อยากครอบครอง
ไม่ได้อยากครอบครอง
เออ เออ
เออ
แต่แค่ได้มองก็มีความสุขแล้ว
เอ้ย
เอ้
เขาเรียกว่ารักใน
ย นะ
อาก
อ้าวจริง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
าศ โอ้โ
สโลแกน
นี่
ห
สโลแกน
เออ
เคยรู้ไหมเพลงที่อะไรนะ
เออ
เพลงอะไรนะพงศิษฐ์นะ
เออ
ที่แบบว่า
เออ
เพลง
ลึกสุดใจ
สุดใจนั่นแหละ
รักผ่านสื่อ
อ๋อ
รักผ่านสื่อได้ไหม
เออ
อ๋อค่ะ
รักในอากาศได้ไหม
เออ
แล้วบอกว่า
เออ
ไม่ได้อยากมาครอบครองแค่เราได้พูดได้คุยได้ยินเสียงหรือว่า
เออ เออ
ยังไงก็มีความสุข
อ
อืม
คือเราไม่ได้
ืม
อืม
อยากเอามาครอบครองแบบมาเป็นเนื้อคู่อะไรแค่
เออ
อืม
รักซื่อๆ
เออ
เออ
ก็เหมือนในละครในซีรีส์เลยเนาะ
เอออัน
เออ
เออ
นี้คือเรื่องจริงนะแม่ดาก็ยังงงว่า
เออ
เออเจ้าเป็นคนจังสันเด็ดปะเนี่ย
แม่ดา ลืมลูกลืมผัวไปเลย
เออบาทดินี่
ลืมลูกลืมผัวเอาแล้วเพราะว่าตกหลุมรักคนในอากาศไปแล้วนะคะ
เอาแล้วบาทดินี่
ตกหลุมรักแล้ว
เออ
เออ
นะ FC เคยเป็นไหมคะ
อันนี้เรื่องจริง
เออ
เคยเป็นไหม
อันนี้เคยเป็นไหม
เคยเป็นไหม
แต่ไม่ได้รักคนเดียวด้วยนะ
เออ
รัก
หลายคนพ่อมา <laughs> โอ้เจ้าหลายใจตัวนี่โอ้ไม่ไงอันนี้
เขาได้ชื่อคลิปแล้วนะ
เออ
แม่ดาหลายใจ
เออ
เออ
รักไม่มีข้อแม้
รัก รักไม่มีขอบเขตแล้วก็รักไม่มี
ขอบคุณขอบคุณ FC ค่ะนะคะจ้ะอันนี้เป็นเรื่องจริงของป้าดานะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ารักไม่ม
อืมี
ไม่มีเงื่อนไข
อะไรเนาะ รัก
รักไม่มีข้อแม
เงื่อนไขรักไม่มีข้อแม้
คือตอนอ้ยู่กกอกน่ะ
อืม
รักผัวรักลูก คือฮอร์โมนนี่กลายเป็นแบบผู้หญิงไปแต่พอมาที่จำปาดงมันเปลี่ยนฮอร์โมนแล้ว
อืม
เอามันเป็นอยู่ที่กกอกแล้ว
เอาเหรอแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย
ไม่ได้เปิดเผย
ว้ายตายแล้วเธอ
เออ
คือเราเก็บไว้เป็นความลับไม่กล้าเปิดเผยนะไม่กล้าเปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ
โอ้ เออ
อุ้ยอุ้ยฉันกลัวเธอเหลือเกินตอนเนี้ยฉันกลัวเธอเหลือเกิน
กลัวเรารักไง
ฉันกลัวเธอเหลือเกิน
โอ้ บาดนี้ละบาดนี้เขาอยากสิออกไปเบิดละบาดนี้นี่
เดี๋ยวยังเล่าไม่หมดนะ
สวทั้งหลายหายไปหมด
ยังมีอีกยัง
สวสิหายละบาดนี้
มีคนหนึ่งนะ
อืม
เดินผ่านมานะได้กลิ่นน้ำหอมเขาก็ชื่นใจ
อืม
นั่น
เอ้
เฮ้ย
ยผู้ใดใส่น้ำหอมแล้วบาดนี้เนาะ
เอ้ ยเอ้ย
เขายังอยู่ไหมเนี่ยคนนี้เนี่ย
ไม่ แต่ความจริงน่ะเรากลิ่นน้ำหอมเราก็เวียนหัวหมดอารมณ์แล้ว
โอ้โห
อ๋อ
คือแบบว่าเวียนหัว
ไอเปรี้ยวแน่นอนเลย
แล้วแต่พอมีคนหนึ่งเดิน
อย่าไม่
เขาไม่ชอบคนสวย
ไม่
เขาไม่ชอบคน
บอก
เขาไม่ชอบคน
สวยไม่คน
เขาชอบคนแก
สวยชอบคน่แก่
สวย
แล้วใครใส่น้ำหอมมา
แต่มีคนหนึ่งเดินผ่านมานะกลิ่นน้ำหอมนั้นเหมือนคุ้น
ทุกวันนี้เขายังอยู่ไหม
ไม่มีอยู่
เอ้ย
น้ำหอมกลิ่นนั้นนะเหมือนคุ้นเคยแบบว่าเคยรักมาก่อนหรือว่าเคยเป็น
โอ้
เออ
อะไรมาก่อนแบบนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อจริง
อืม
บอกอักษรได้ไหม
โอ้ยอย่าเลย
ไม่ได้
เขาก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี
เอออย่าไปเจาะลึกขนาดนั้น
เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาในวังปู่นี่
เออ
โอ
แหละ
เออ
เป็น FC
้ นะ
เคยมาว่า
เป็น
FC
งั้น
FC เป็น FC ค่ะ
เคยมา
อ๋อผู้ใหญ่ใจดีที่เคยมาไม่ใช่
ไม่ใช่ YouTube เป็น FC
เป็น FC
ยูทูบ
ที่เคยมา
ครับ
นะคะแล้วกลิ่นน้ำหอมมันยั่วยวนป้าดามากเลย
โอ้ยั่วยวนใจ
เออเนาะ
แต่ความจริงอะเราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมนะเราไม่ชอบมากเลยแต่ว่ากลิ่นน้ำหอมนี่เหมือนคุ้นเคยเหมื
อืม
<laughs> นะครับทีนี้เราจะได้รู้
อน แรกๆพบมาเหมือน
ละ มา คอนเทนต์วันนี้เรารู้จักธาตุแท้เรื่องความลับของยูทูบเบอร์ได้หลายคนเลยนะวันนี้นะ
อ่ะ
ดีนะ
ขอบคุณ
เออ
เดี๋ยว
ที่รับชม
มาถึงตัวเองก่อนเอ้ย
เออ
เรา
เสืออย่าเพิ่งลอง
เอ้าเร็ว
มาถึงตัวเองก่อนนะก็คือมีคำถามมาถามเราว่า
ๆว่า
เออแอน
เออ
ทำไมแอนอ่ะไม่ชอบเสือเลยเหรอเสือเขาก็มีลูกเขาก็มีแอนก็มีลูกเออแล้วเห็นไปไหน
หมายถึงว่าพ่อเลี้ยงเดียวกับแม่เลี้ยงเดียว
เออพ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวทำไมไม่ชอบกันน่ะ
พ่อเลี้ยงเดี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็ว่าแบบอย่างปุ๊เขาก็มีผัวแล้วเนาะมันไปไม่ได้แล้วไงเอออย่างแอนก็มีลูกสองคนเสือก็มีลูกหนึ่งคนก็น่าจะไปด้วยกันได้
อยู่ ใกล้ชิดติดกันด้วยเนาะ
นะคะ เออเวลาบางทีก็ไปบ้างแต่ไม่ได้เป็น
เพราะว่าที่เหตุผลเนี่ยผมรู้เลยเพราะพี่แอนกินเจ
เริ่มไปกันไม่ได้ปะ
เออ เพราะพี่แอนกินเจเลยไปกันไม่ได้เพราะนี่เสือนะ
เสือชอบกินเนื้อ
เสือเป็นเนื้อนะ เออ ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อผักไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมไอ้ชิดมันพูดจงจังเลยมันพูดถูกใจไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้ว FC ไอ้ชิดมันพูดตอบให้แล้ว FC
อันนี้เสือเป็นเนื้อนะ มันกินเจ
ก็คือหนึ่งเราทานเจ
เออ
สอง เสือกับเราเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกัน นะคะเป็นเพื่อนกันเพราะ FC ก็
นะครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เชียร์ก็อะไรเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะ FC Pro นะคะ